มีหลายๆคนเขาบอกมาว่าเขาอยากเห็นอังเปานะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจะพาไปหาอังเปาที่แท้จริงกันละกันนะครับ อังเปาน้ำอังเปา มีคนหลายคนก็คิดถึงนายนะ หลับคากล้องแหมฉันมีอะไรจะบอกนายด้วยแหละ นายไม่ออกไปเที่ยวเหรอ นี่นายไม่ออกไปเที่ยวจริงๆเหรอ จริงๆนะ <laughs> นี่ไม่ออกไปเที่ยวจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหนี่อุตส่าห์เปิดให้ขนาดนี้นี่ยังไม่ไปไหนเลยนี่คิดว่าโดนผูกแน่ๆนั่งแบบโคตรเซ็งเลยเนี่ยเปิดประตูด้วย เปิดประตูด้วยอะ ขอถามอะไรหน่อยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ เราจะให้โอกาสนายอีกสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ อ่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หน้า YouTube แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม